นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางถึงจังหวัดพิษณุโลกแล้ว มีชาวบ้านมารอพบขอให้ช่วยเหลือด้านราคาข้าวและสินค้าการเกษตร ก่อนเดินทางไปเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือพร้อมดูระบบการบริหารจัดการน้ำซึ่งหลายพื้นที่มีสภาพแวดล้อมที่เป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำ ตำรวจสภ.แม่ระมาดตรวจสอบซากช้างบริเวณถนนสายอำเภอแม่ระมาดพบเป็นซากช้างถูกชำแหละกระจายเต็มถนนมีทั้งท่อนขางวงท้องและส่วนอื่นๆจากการตรวจสอบชาวกะเหรี่ยงยังไม่มีใครแสดงตนเป็นเจ้าของเบื้องต้นเชื่อว่าน่าจะเป็นซากช้างถูกทำร้ายจากพื้นที่อื่น อาหารที่ปรุงจากเนื้อวาฬยังคงเป็นเมนูโปรดของชาวญี่ปุ่นแม้อนาคตญี่ปุ่นอาจไม่ได้ล่าวาฬอีกแล้วหลังศาลโลกสั่งระงับเมื่อต้นปีนี้เพราะพบว่าญี่ปุ่นไม่ได้ล่าวาฬเพื่อการวิจัยอย่างที่กล่าวอ้างมาโดยตลอด